มาดูกันว่าครับมาดูกันว่า ฮานอยมัดรวมลาวสตาร์ลาวสามัคคีหรือว่าลาวพัฒนาครับวันไหนมีลาวพัฒนานะครับ ดูเลยนะครับว่าวิดีโอนี้ทำสำหรับผู้ใหญ่ไม่ได้ทำสำหรับเด็กเลยนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ ยี่สิบสามทับสองทับหกแปด วันที่ ยี่สิบสามทับสองทับหกแปด ลาวสตาร์นอยทั่วไปนอยสามัคคีลาวพัฒนามาแล้วครับ อย่าลืมนะครับ แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด แปด สี่ ครับผม แปด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด แปด สี่ ครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยครับ วันที่ ยี่สิบสามทับสองทับหกแปด ครับนอยทั่วไปฮานอยทั่วไปครับผม ฟังง่ายๆครับว่าฮานอยทั่วไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ฮานอยทั่วไปครับ วันที่ครับวันที่ วันที่ยี่สิบสามครับ เรื่อยๆนะครับเนาะ หมดวันที่ยี่สิบสามปัดเลยครับอุ้ย หนัก นี่ครับเอา ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางครับอืมดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันครับผมวันที่ยี่สิบสามครับ อดงนาเพลินครับอืมเดี๋ยวเราไปดูของแมวน้อยกันครับ นี่ครับของแมวน้อยมาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ แนวทางของแมวน้อยครับผม แนวทางของแมวน้อยกันเนาะครับเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับแมวน้อยแมวน้อยมาแล้วครับอย่าลืมเด้อครับเด้อ อ่ะแนวทาง รายวันของแมวน้อยมา ต่ำๆครับหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่ครับผม อย่าลืมนะครับมาต่ำๆครับแนวทางของ แมวน้อย แนวทางของน้องแมวมาไม่สูงครับมาต่ำๆครับ หนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่ครับ สองสี่หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสี่ ครับมาสวยๆตัวกันครับ ห้าสี่เจ็ดห้า เจ็ดสี่ครับผมมาสวยๆงามๆกันเลยครับ ดูเลยนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับบริวารครับเนาะอ่ะ ดูวันที่ยี่สิบสามเราย้อนมาดูวันที่ยี่สิบสองอีกแป๊บหนึ่งครับลืมครับอ่ะ ย้อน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 ครับย้อนมาเบิ่งวันที่ยี่สิบสองครับ เบิ่งวันที่ยี่สิบสามแล้วย้อนนะเบิ่งวันที่ยี่สิบสองนะครับเนาะเออคือให้เบิ่งก่ายหลายเลยว่าจัวเอาครับเนาะ อืมครับย้อนเนาะเบิ่งวันที่ยี่สิบสองจักน้อยหนึ่งครับครับมาแล้วครับวันที่ยี่สิบสองก็มาครับ หกสี่สามสี่สามหกสี่หกสามครับหกสี่สาม หกสี่สามหกสี่หกสามครับวันที่ยี่สิบสองมาแล้วครับมาแล้ว ชอบก็จัดคัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อแนวทางวันที่ยี่สิบสองครับ อืมแนวทางที่ยี่สิบสองเนาะ นี่นะครับบ่อยเบอร์หกสี่สาม สี่สามหกสี่หกสามครับตัวสวย หกสี่หกสามครับ อืมแล้วก็ สี่แปด สี่แปดสี่เก้า หกแปดครับชอบก็ จัดคัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ ครับวันที่ยี่สิบสองครับไปยี่สิบสองของน้องเมของน้องแมวครับบัด นี้ลืมครับอ่าย้อนคืนครับ เอากระสัดใส่ยี่สิบสี่เลยครับบัดนี้เนาะครับเนาะ ถูกต้องครับ มาแล้วครับวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองทับสองทับหกแปดยี่สิบสองทับสองทับหกแปดครับ มาแล้วครับชอบก็จัดคัดก็ผ่านกันเรื่อยๆนะครับเด้อ อ่าวันที่ยี่สิบสองมาแล้วมาแล้วครับผม ชอบก็จัดคัดก็ผ่านครับดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เจ็ดห้าศูนย์โอ้ห้าศูนย์มางามครับ เจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์ครับ เจ็ดห้าครับตัวกันสองศูนย์หนึ่ง ตัวกันครับสองศูนย์ หนึ่ง ศูนย์หนึ่งห้าครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยเด้อครับเด้อผม อ่าครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม เลยนะครับเด้อชอบก็ จัดขัดก็ผ่านคือว่านั่นแหละครับอืม เอาเลยไปครับบาทเบิ่งนะครับเอากลับขึ้นมาเบิ่งวันที่ยี่สิบสองมืออื่น ฟาดไปวันที่ยี่สิบสี่นะครับบาทยี่สิบสี่ลาวพัฒนาครับบุ้ย ยี่สิบสามหมูมีลาวพัฒนายี่สิบสองก็มีครับ ยี่สิบสี่ครับ วันอาจจะเป็นวันจันทร์นะครับมีลาวพัฒนาครับผม มีลาวพัฒนาครับสี่สองสามโอ้ครับบาทจังเลยครับ โอ้สี่สองสามมาเป็นชุดๆเลยครับบาทเนี่ยอ่ะ มาเป็นชุดๆเลยครับอ่ะออลงนะเพื่อนสี่สองสามสองสาม สี่สองสี่สามครับอืมสี่สองสี่สาม ห้าแปด หนึ่งสอง สี่แปดครับตัวกันก็สวยครับ สวยตัวไหนครับสวยห้าแปดกับ สี่แปดครับ ตัวกันก็งามก็สวยนะครับเนาะเออครับก็จัดก็พันนะครับเด้อ เนาะครับล่มแห้งครับ เอาโอ้ตัวนี้อาศัยกับอะไรเพิ่นนี่ก็ดี ชอบก็จัดขัดก็พันกันเรื่อยๆนะครับเด้อ เอา อืมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม วันที่ ยี่สิบสี่ครับอ่า นี่ครับสี่สองสามสองสามสี่สองสี่สามครับชอบมาจัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่ยี่สิบสี่ครับผม ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาดปกติ วี ไอ พี อ่าหน่วยพัฒนาหน่วยสามัคคีลาวสามัคคี ครับผมแล้วก็ ลาวสามัคคี ลาวพัฒนาครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับอ่ะไปเรื่อยๆครับอืม แล้วมาดูนี่ครับดูวันที่ยี่สิบสี่อีกครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นะครับวันที่ยี่สิบสี่ครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับไม่ นี่นะครับเอา วันที่ยี่สิบสี่ทับสองทับหกแปดที่ยี่สิบสี่ทับสองทับหกแปดครับรายรวมรายรวมครับ ลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับผม เก้าสี่ห้าแน่สี่ห้ามาอีกแล้วครับ อ่าไม่ไปไม่ไกลเลยครับวันที่ยี่สิบสี่ก็สี่ห้ามาอีกแล้วครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ เก้าห้าเก้าสี่ครับสี่ห้าเก้าห้าเก้าสี่มาแล้วครับอย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม ไปไม่ไกลอีกแล้วว่างั้นครับ <laughs> เออเอา นี่แหละครับเก้าห้าสี่เก้าห้าสี่ห้า สี่เก้าห้าเก้าสี่ครับผมสองสี่หกสี่ แล้วก็เก้าห้าครับอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยนะครับหกสี่ครับผมอย่าลืมนะครับ นี่นะครับอ่ะไปเรื่อยๆครับ ไปอีกครับไปอีกว่าต้องถอยนะครับเนาะ อืมเอา วันที่ยี่สิบห้า มาครับวันที่ยี่สิบห้าหน่อยหนึ่งกับพ่อนะครับเนาะ ไหลไปเรื่อยๆครับต้นไม้มุนเบิดละหูทั้งหลาย สามเก้าสองเก้าสองสามเก้าสามสองสามเก้าสองสามเก้าสามสองครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ โอ้ยได้ครับเด้อ หูทั้งหลายต้นไม้มุนเบิดแล้วคือว่านะครับมันของเฮ็ดง่ายๆครับ เอานี่นะครับหกห้านี่หกห้าหกแปดหกห้าแปดหกสามห้า โอ้งามหลายครับ มันมีแต่หกสามเนาะจะได้เขียนตืมอยู่แล้วครับสักตูครับ ชุดนี้มักหกสามน้ำมือครับ ชอบหกสามกันอยู่ชุดนี้ครับไปอีกครับ จะเขียนเจอมาแล้วครับมันบ่มีหกสาม ครับก็จะตัดก็ผ่านกันเลยครับเออ อืม ครับแต่บ่มีหกสามครับ อธิบาย แปดกับสามตัวเดียวนะครับอ้าวดูเลยนะครับชอบก็จัดกัดก็ผ่านที่ยี่สิบห้าครับผมแมวน้อยแมวน้อยครับอย่าลืมนะครับ แนวทางของแมวน้อยครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันเลยเลยครับก็ได้ว่ากันนะครับเนาะ อ่าสวยๆงามๆครับ อย่าลืมนะครับ แปดหกห้าหกห้าแปดหกแปดห้า แปดหกห้าแปดหกแปดห้าครับผมเก้าห้า อ่าเก้าห้าแล้วก็ เก้าสาม สามห้าครับผมชอบก็จัดคัดก็ผ่านกันครับบริวากันนะครับเนาะ อืมเอา อืม ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน อืม ครับ